พี่เต๋าฮะ
สวัสดีครับ
ทำไมถึงต้องเป็นสโมสรการท่าเรือ FC ฮะ
คือผมเป็นเด็กคลองเตยโดยกำเนิดฮะ แล้วสิ่งสำคัญคือผมเรียนท่าเรือวิทยา
ครับ
นะครับ และสำคัญกว่านั้นคือพี่ชายผม นะครับเป็นนักฟุตบอลการท่าเรือ
อ่าฮะ
นะครับ รุ่น
ครับ
พี่ด่างนาวีสุขยิ่ง
โอ้โหแหมอยู่ในสายเลือดเลย
ผมเกิดที่นั่นครับ
โอ้โห ครับผมมีพูดเล็กน้อยไหมครับพี่เก่งครับ
ไม่มี
อ๋อไม่ได้เตรียมไว้ ไม่ได้เตรียมไว้อ๋อนึกว่าเหมือนกับคุยกับพี่เต๋าเล็กน้อย อ๋อคุยกับพี่เก่งนิดนึงนะ พร้อมยังฮะยัง <laughs> พร้อมขนาดไหนครับปีนี้
พร้อมมากครับ
นี่โอเคเอาสั้นๆได้ใจความ
สั้นๆ
ประมาณนี้นะฮะไปดูที่ผลลัพธ์เอา
ครับ ครับผม
ขอบคุณนะครับพี่เต๋าครับผมโอเค ต่อเนื่องที่พี่ซานิครับ
ค่ะ
พูดถึงสโมสรสักเล็กน้อย
หล่อมากค่ะ
นี่
พี่คะคุณตังหล่อมากดิฉันไม่ได้มาดูบอลดูผู้ชายค่ะ
หล่อมาก แหมกำลังจะถามเลยอ๋อนี่ดูเพราะผู้ชายเลย
เอา เราดูผู้ชายเพราะว่าที่จริงแล้วการดูฟุตบอลก็คือการดูเป้า หมายของนักฟุตบอลเป้าหมายของนักฟุตบอล
ปั๊บ อ๋อ
พี่เว้นยาวไปนิดนึง
นิดหนึ่งนิดเดียวเท่านั้นโอเคโอเค
นิดเดียวนิดเดียว หล่อหล่อจริงไหม
หล่อหล่อฮะหล่อ
หล่อโชว์เป้าดิอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยพี่สาวเคลิ้มก็เคลิ้ม
โอเค
ขอบคุณค่ะให้ไม่ให้เขาพูดเหรอคะก็ถือไมค์แล้วนะคะ
ตอน สักเล็กน้อยครับ จะพูดอะไรสักเล็กน้อยไหมฮะ
ครับก็อยากให้มาให้กำลังใจ BG เยอะๆนะครับ เพราะว่าปีนี้เราก็มีเป้าหมายต้องการเป็นแชมป์ครับผม
นี่รอดูรอเชียร์ได้เลยนะฮะพี่แกงส้มครับ
ครับผมก็เชียร์ตราดด้วยนะครับผมถึงแม้ว่าเราจะเป็นน้องใหม่ไม่นานมากนะครับ ก็สู้เต็มที่นะครับ ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับผม
เฮ้เห็นปะ เตรียมมาแล้วใช่ไหมครับผม ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับผม
นี่เห็นปะฝึกมาแล้วนะครับผมสุดยอดมากนะฮะสุดยอดนะฮะ
โอเค สุดยอดมา อันนี้อาจจะต้องถามเยอะหน่อยนะฮะนักคอมฮะ ทุกคนในห้องพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็หลายสำนักอาจจะไลฟ์อยู่ด้วยนะฮะตอนนี้ก็ได้ดูคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นี้นะฮะในคลิปพูดว่าชอบสโมสรการท่าเรือ FC
ขอพูดก่อนได้ไหม
ครับ
เขาไม่เคยเปิดแอร์ยังไงที่เนี่ย
พอเปิดทีปุ๊บ
หนาวยังเฮีย ถามต่อ
ถามต่อนะฮะ
ครับผม
ในคลิปแต่ตอนเปิดตัวอยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนี่คือยังไงฮะ
คือว่าตอนแรกจะอยู่ท่าเรือ
อ่าฮะ
จะไม่เห็นพี่เต๋าก็อยู่แล้วผมก็อุ่นใจ ครับผม
พี่เต๋าอยู่แล้วอุ่นใจแล้ว
และอย่างบุรีรัมย์ก็ให้แพงกว่าก็เลยมาอยู่นี่
อ้าว ตรงไปตรงมา
อ๋อไม่ได้ย้ายครับมาเพราะเงินแท้ๆเลยครับ
<laughs> เดี๋ยวออกจากห้องนี้ก็ว่ากันนะฮะ
ขอบคุณเซนนะครับงานนี้ดีทุกอย่างครับแต่เสื้อรัดรูปไปหน่อย ผมหนาวไม่เท่าไหร่หรอกครับไอ้ดำเนี่ยนั่งสั่น
แอร์เย็นนะแอร์เย็นขอบคุณนะครับผมครับพี่ต้าครับผม
ก็
อยากฝากแฟนๆสมุทรปราการซิตี้นะฮะว่าปีนี้เราเห็นการพัฒนาการของทีมที่ดีขึ้นจากโค้ชอิชิอิที่มีฝีมือมากๆมาจากเจลีกนะฮะ
ครับ
บางคนอาจจะดูฟุตบอลเพื่อ trophy เพื่อแชมป์แต่ว่า
อือหือ
พวกเราสมุทรปราการเนี่ยเราชอบเห็นการพัฒนาการของทีมที่ดีขึ้นไปขึ้นไป
นี่
และมันไม่ใช่ดีแค่กับสมุทรปราการ มันดีต่อฟุตบอลทีมชาติไทยในภาพกว้างครับ จริงไหมครับกัปตันครับ
จริงครับผม
แน่ โอเค
รู้งานรู้งาน
ขอบคุณพี่ตาครับผมพี่กันนภัทรครับ
ครับผมก็เป็นคนสุพรรณเลยโดยกำเนิดนะครับ
อืม
ก็ต้องสุพรรณบุรี FC แน่นอนครับผมปีนี้ก็เอาใจช่วยกันครับ
ครับ
อยากให้สุพรรณได้ขึ้นไปอันดับต้นๆของตารางนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์โค้ชของเราครับ Are you ready and we are done?
อ่า
Yeah.
ได้มายศ ไอ้ตั้มไอ้ตั้ม ไอ้ตั้ม
เอานี่พูด
นี่สอนภาษากันด้วย ไม่บอกไม่โจอี้ ครับผม โอเคขอบคุณพี่กันครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
มาต่อที่คุณทิสาฮะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็
พูดถึงสโมสรสักเล็กน้อย
ค่ะก็จริงๆก็อยากฝากทุกคนนะคะช่วยกันเชียร์บอลไทยนะคะแล้วก็ปีนี้อยากให้ทุกคนช่วยกันเชียร์เชียงรายยูไนเต็ดค่ะ
นี่เห็นว่าเพิ่งคว้าแชมป์ไปถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับปีนี้มั่นใจขนาดไหน
ก็ มั่นใจยังไงเราก็เอาช่วยกันหน่อย <laughs> ได้แชมป์อีกสักปีนะคะปีนี้นะคะ
BG ยังไม่เจอผมแค่นั้นเองครับ
อ่าฮะอีกสักปีเนาะ
ก็
ใช่ค่ะ
BG ครับ
ต้องได้แน่ๆ
เอาอีกหลายๆปีเลยได้ไหมคะ ค่ะ
<laughs> อ่ะเราไปกันทีละปีเราไปกันทีละปีนะครับขอบคุณคุณทิสาครับผมมาต่อเนื่องกันที่คุณเทย่านะครับไม่ได้มาคนเดียวมาพร้อมกับลูกในท้องด้วยนะฮะแสดงความยินดีครับปรบมือสักเล็กน้อยครับผม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
อ๋อน่ารักมากๆเลยนะฮะครับผมมีอะไรจะพูดสักเล็กน้อยกับสโมสรแล้วก็ด้านหลังคุณสามีด้วยคุณมิก้า
ค่ะก็เช่นกันนะคะก็อยากจะชวนให้ทุกคนมาเชียร์ Thaileague นะคะแล้วก็แน่นอนอยู่แล้วเราก็ต้องเชียร์ True Bangkok United ค่ะ
นี
แล้วไง่เชียร์จนมีลูกเลย
<laughs>
อยากรู้ไหมคะว่าทำไมเทถึงเชียร์ Bangkok United
อยากรู้
พี่ก้ามาถอดเสื้อเร็ว
ทำไมฮะ
ฮะ
สักเล็กน้อยสักเล็กน้อย สักเล็กน้อย <laughs> just a bit
บอกแล้วอย่าเล่นตรงนี้
โอ้โหไม่ท้าเราพร้อมจะถอด
อย่าเล่นตรงนี้เหรอฮะ <laughs> นะต้องเนาะหุ่นต้องอย่างนั้นเลยนะ
อย่าเล่นตรงนี้ครับ
<laughs> ขอบคุณเทย่าครับผม
ค่ะ
<laughs> มาพี่ป้องบ้างครับพี่ป้อง
ครับผมก็ช่วยกันดูบอล Thaileague นะครับบอลไทย Thaileague บูมทีมชาติไทยก็จะแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ ปีนี้ถึงเมืองทองก็จะแบบว่ามีแต่ผู้เล่นดาวรุ่งซะเยอะนะครับ
ครับผม
ครับ
แต่ ห้ามประมาทพลังหนุ่มใช่ไหมฮะ
ครับห้ามประมาทเลยครับ
ถ้าเรา ทีมเวิร์กเราดีเนี่ยมีสิทธิ์ทะลุถึงแชมป์เหมือนกันนะครับใช่ไหม
อืม เนาะ
ใช่แล้วครับพี่
เออ
ต้องช่วยกันเชียร์นะฮะขอบคุณพี่ป้องครับผมพี่พลากุ้งมา
ครับผม
ครับผมกับโค้ชที่หน้าตอหล่อที่สุดใน Thaileague นะฮะพี่อ้นนิดนึงแถวหน้าพี่ อย่าลืมเชียร์โปลิศเทโรคอนเซ็ปต์นะครับผมเคลียร์ใบสั่งอย่างรวดเร็วทันใจ เชียร์โปลิศเทโรนะครับผม สุดยอดเชียร์ทีมนี้มีประโยชน์ครับผม ส่งต่อเลยครับ
<laughs> เยี่ยมยอดครับพี่ซาร่า
สุดยอดมากนะคะ ก็อย่างที่บอกแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเชียร์บอลอย่างมีความสุขนะครับ
ครับ
เชียร์บอลยังไงให้มีความสุขก็ต้องเชียร์ สุโขทัย FC เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เรียนคุณเอตรงนี้เลยนะครับ คือเมื่อกี้ได้ชมแล้วรู้สึกชอบในเรื่องคอนเทนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นนะครับ นักฟุตบอลของหนูคนนี้นะครับเขามีความแบบวิ่งเก่งนะครับวิ่งเก่งเขาอยากมีอาชีพหนึ่งเชิญครับ คุณอยากมีอาชีพอะไรครับ บอกพี่เอเลยอาชีพนั้นคือ
โจร
โจรครับโจร วิ่งราวขอบคุณมากครับผ่านไป
<laughs> แหมอีกหนึ่งอาชีพด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
<laughs> ครับพี่ใบเฟิร์น
จ้ะ
ครับ
ก็อย่างทีมราชบุรีก็เป็นทีมน้องใหม่ว่ามึงมีมากี่ปีแล้วเนี่ย น้องใหม่มานานแล้วนะคะ ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยใช่ไหมคะ
ดีใจครับ
เขาพูดได้นะคะจริงๆแล้ว
ครับ
เขาเป็นคนที่ไหนคุณเป็นคนที่ไหนคะ ไม่ก็มี
เกิดที่อังกฤษครับ
เกิดที่อังกฤษแต่ว่าโตที่อังกฤษแต่ว่ามาอยู่ที่ราชบุรีแล้ว ตอนนี้เขาก็กำลังช่วย ย่างหมูหันครัวลุงลงอะไร ไม่ใช่ก็อยากฝากทีมราชบุรี
อุตส่าห์ช่วยคิด
FC ด้วยนะคะ
ขอบคุณพี่ใบเฟิร์นนะฮะ เชิญเลยครับพี่คิงครับ
ความภูมิใจของคน
อะไร
ประจวบคีรีขันธ์รวบรวมน้ำใจ
นั่นอะไร
เราไม่หวั่นแม้ศึกไกลไกล
เขา นั่นก็พร่ำเฮียอะไรเขา
เพิ่งรู้ว่ามีคิวร้องเพลงด้วยนะเนี่ย
อ๋อร้องเพลงเหรอ
อ๋อใช่ใช่ใช่
เพลงเชียร์ของทีมประจวบครับ
อ๋อเป็นเพลงเหรอ
พีทีประจวบ FC ฉายาต่อพิฆาตครับและกองเชียร์นั่นคือปีศาจพันตาครับสนามของเรา3อ่าวสเตเดียมบอกได้เลยว่านี่คือนรกสำหรับทีมเยือนครับพีทีประจวบมิใช่ทีมภูทรอีกต่อไปเพราะเราเป็นตัวแทนของอีก14จังหวัดภาคใต้ประชากร 888,000
โอ้ยอะไรของมันนักหนาเนี่ย
ลงลึกลงลึก
ลงลึก
รายละเอียดลึก
มันลงลึกไปหน่อยฮะ
อ๋อมาหน่อยนิดนึง
โอเคเอาตื้นๆก็พอผมคนประจวบครับถ้าไม่เชียร์ประจวบแล้วจะให้ผมไปเชียร์ใครเพราะฉะนั้น
ครับ
ผมต้องเชียร์ประจบประจวบ
ประจวบ
เชียร์ประจวบครับ
ครับผมขอบคุณครับพี่คิงนะฮะต่อเนื่องเลยครับพี่จุ๊บจิ๊บฮะ
ครับผม
เอาละครับก็ฝากด้วยครับเชียร์บอลไทยนะครับกับทีมระยอง FC ฉายาไม่ต้องถามเดี๋ยว ม้านิลมังกรครับเขี้ยวเป็นเพชรเกล็ดเป็นนิลลิ้นเป็นปานพร้อมจะทะยานขึ้นสู่แชมป์ครับ
เย้
ประชากร 88,800
ยังอ่ะเมื่อกี้ผมบอกเขาลึกเกินนะฮะ
บอกได้เลยฮะทีมระยอง FC มีอะไรดีฮะ
เกาะเสม็ดครับ
เกาะเสม็ดแล้วเกี่ยวอะไรฮะ
ก็เสร็จทุกทีมไงฮะ
อ้าว
ต้องอย่างนี้
ทุกคนเฮฮานะ
ครับ
เฮฮามากเลยแต่โค้ชญี่ปุ่นนั่งถอนหนวดอย่างนี้อะไร
เฮ ฮามาก
ดูหน้านิชิโนะด้วย
เอาพี่สมจิตฮะ
ครับก็ครั้งนี้ครับจะเป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่ 16 ทีมของ Thaileague เนี่ยจะสนุกมากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องราวของ sportainment นะครับก็เชื่อว่าเป็นนิมิตใหม่ที่ดี แต่เชื่อวันนี้ผมมาในนามของทีมโคราชนะครับผมนามสกุลจงจอหอไม่ได้เกิดเยาวราชนะแต่เกิดที่โคราช
เน่
นครราชสีมามาด้า FC นะครับวันนี้มาพร้อมจริงๆเพราะว่าเป็นจังหวัดที่ใหญ่ด้วยแล้วก็เป็นอันดับหนึ่งของคนไทยที่มีแฟนคลับดูเยอะที่สุดก็คือนครราชสีมาด้วย
ครับ
ครั้งนี้เราจะจูงมือกันเพื่อจะเป็นแชมป์ Thaileague ให้ได้ครับ ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณพี่สมจิตนะฮะ
ครับผม
ปิดท้ายอย่างหนักแน่น
ปิดท้ายที่
ปิดท้ายอย่างสวยงาม
คือดูแล้วไล่มาแต่ละทีมแต่ละทีมดูแล้วก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กฮะ
เป็นยังไงฮะ
ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กทีมผมเนี่ยคนเชียร์ก็หน้าตาดีนักบอลก็หน้าตาดี
ครับ
เฮ้ยคนเชียร์เนี่ยหุ่นดีด้วย
คนเชียร์ครับ
โชว์หน่อย
ไอ้นั่นตื่นนอนแล้วมาเลยใช่ไหม
โชว์เพื่อ
หมายถึงคนเชียร์ที่ชลบุรีสาวๆหุ่นดี
หุ่นดีไม่ใช่หมายถึงผมว่าโทษทีโทษที
เอาจริงๆนะผมอะไรวะพี่ คนเยอะแยะใครก็ได้ทำไมผมต้องคู่กับป๋อง
นี่นะคู่อันนี้สุดผมไม่ใช่คนชลบุรี
ครับ
แต่ผมเป็นคนที่ชอบเที่ยวจังหวัดชลบุรี
เที่ยวแบบเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยว
เที่ยวตามบาร์ตามไนท์คลับให้บ้านะฮะเป็นจังหวัดที่น่าเที่ยวมีทะเลอากาศดีอะไรขึ้นหน้าขึ้นตาที่ชลบุรีครับ
สิว ชงอะไรวะเนี่ย
เอา Football เป็นไงบ้าง
เอา Football เป็นไงคุยบอกไป
Football ตอนนี้อยู่อันดับ4ครับผม
ครับผมจาก4เลยขึ้นไป
4จากข้างล่างคืออะไรของพี่ก็ถูกแล้วข้างบน
4จากข้างบนเลยขึ้นไป3ไป2และไป1เป็นแชมป์ครับ
ถูกต้อง
เรียบร้อยนะฮะ
เรียบร้อย
ปรบมือ โอ้โห
ผมไม่ได้ซ้อมมา
เป็นยังไงครับว่านี่คือความโบ๊ะบ๊ะที่จะเกิดขึ้นนะไม่ใช่